สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 ก๊าซหุงต้มปตท โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟรมเม็กซ์ โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
ให้คุณแม่ท้องหัว
โอ้ ย ทีเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย ฟูไวฟูไวจริง
ก็ลงไปทั้งอันน่ะ
ทำไมฟูไวจริงนะครับโอ้โห
อะไรครับ
โอ้โหกรอบ
อ้าวนี่สุกแล้ว
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอใส่ลงไปแล้วฟูฟัด
อันนี้ไหมย่า
ข้างล่างจะ
เลยอ่ะ
เอิร์ธมาเอิร์ธ
ไหม้แล้ว
อันนี้คือตักออกหรืออะไร
เอา
เอา
ครับ
จ้ะ
ออกได้แล้ว
ไปกองไว้นู่นเลยลูก
กองไว้กองไว้ หรือว่าระนาดไว้ก็ได้
ฉิงด้วยไหมคะน้าพวงฉิงด้วยไหม
อ๋อไม่ต้องชิงฮะไม่ต้องชิงครับ
ไม่ต้องฉิง
เอาช้อนออกซะลูก
ช้อนออกมันดำละ
เอาช้อนนะกุ้งเอาช้อนมาครับ
อันนี้ไม่ใช่กระทะใบบัวนี่คือกระทะใบอะไรครับเนี่ย
เนี่ย ใบบอน
ใบบอนแฮะมีเถียงว่าใบบอนนี่ เอ๊ะแม่มุกเยอะนะ
ไปเล่นด้วยคนเลย
อันนี้ปิดไฟแล้วป่ะครับย่าไฟแล้ว
เดี๋ยว
ปิดไฟก็มืดสิครับ
อ๋อ
นั่นไง
ไฟถึงปิดเตาแก๊สครับ
นี่จะเอาให้หมดเลยไหมฮะ
อ๋อ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาแล้ว
เยอะแยะเลย
โอเค
ไงต่อครับ
เดี๋ยวจะผัดแล้ว
โอ้คุณแม่นี่ทำครัวเก่งทำครัวคนเดียวเลยใช่ป่ะที่บ้าน
คนเดียวสิคะจะใครจะมาช่วยทำล่ะคะ
อากุ้งไม่ช่วยเหรอครับย่า
อ๋อไม่เคยช่วยค่ะ
โอ้ยเธอไม่
อ๋อกินอย่างเดียวใช่ไหมครับ
รอกินค่ะรอกินค่ะนะพวง
อากุ้งแกกลัวผมแกเสีย
อ๋อผมก็กลัวผมเสียเหมือนกันครับ
ค่ะ เหรอคะยังมีทรงอยู่เหรอคะนะพวงคะ
ผมไม่อยากทำ
มีอะไรบ้างคะ
เจียวกระเทียม
เจียว
กระเทียม
เจียวกระเทียม
เข้าไป
กระเทียม
แล้วก็อะไรด้วย
ผัด
หอมแดงสับ
ค่ะ
เอาช้อนใส่ไปด้วย
ไม่ช้อนไม่ใส่ช้อนไว้เขี่ย
ช้อนไม่เสีย
หอมไหมยัง
หอมแล้วครับ
หอมแล้วค่ะ
ฮะอย่าไป
หอมแล้วครับหอมแล้วครับ
หอมอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวก็จมูกสุก
เราก็ทอดเต้าหู้เหลืองให้เสร็จซะก่อนแล้วก็ใส่ลงไปผัด
อ๋ออันนี้ทอดไว้
ค่ะ
ทอดไป
แล้ว
ทอด
ทอดไป
แล้ว
ใช่ไหมฮะ
แล้วค่ะ
แล้วทอดแล้วเพราะว่าเวลาของเราน้อย
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วอันนี้อะไรคะแม่
เนื้อหมูต้มนะคะแล้วก็หั่นเต๋า
อ๋อ
แต่เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องสามชั้น
ไม่ต้อง
หมูสามชั้นโอ้ยมากกว่ารถเมล์แค่สองชั้นเนี่ย
หมูธรรมดา ใช่แล้วใช่แล้ว
อากุ้ง
<laughs> แล้วไงคะผัดไว้
แล้วก็ใส่น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
ใส่น้ำ
มะขาม
นี่กุ้งไปเอากระชอนมากรอง
มะขาม
กระชอนกระชอนเป็นไงอะ
กระชอน
นู่นบ้างครับนู่นนะฮะใช่ไหม
หน้าตาเป็นไง
แม่เขาจะเอามาใส่น้ำมะขาม
จะมาย่าจะมากองไอ้นี่นะ กระชอนยังไม่รู้จักเลยไอ้นี่ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็เรียกตะหลิวมีรู
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อตะหลิวมีรู
ไม่แต่กระชอนมันไม่มีอ่ะกระชอนไม่มี
กระชอนหน้าตาเป็นไงอะย่า
หรือว่า
กระชอนเป็นแบบนั้นน่ะ
ตะหลิวรั่ว
แม่อันนี้เอาเช็ดออกได้ไหมเอามาเดี๋ยวเช็ดไอ้นั่นให้
อุ้ยกระเด็นด้วย
แม่อ้าว
อันนี้อะไรครับน้ำปลา
เอามามันไม่มี
กระชอน
โอเค
กระชอน
กระชอนอลูมิเนียมสมัยโบราณก็เป็นกระชอนสานด้วยไม้ไผ่
กระชอน
ค่ะ
อ้าวว่าสิกระชอนอ่ะ
อ๋อ ครับ เมื่อก่อนนี้เป็นกระชอน สานด้วยไม้ไผ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม้ไผ่ละมันมีซะที่ไหน
มี
มีแต่
อยู่ในป่า
แม่บอกมีอยู่ในป่า
แม่เอาไหมล่ะ ไม่เอา
เดี๋ยวนี้มันเป็นสแตนเลสนะ
โอ้สแตนเลสไม่สูงมากนะไอคีสูง
แม่ช้อนมาแม่
นี่อะไรฮะ
อันนี้คืออะไร
นี่ก็คือเมื่อกี้เนี่ยน้ำปลาน้ำตาลแต่นี้เขาเคี่ยวมาบ้างแล้วเป็นบางส่วน
อ๋อเคี่ยวอ๋อมีน้ำปลา มีน้ำตาลแล้วเคี่ยวปนกัน
น้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามเปล่า
น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลปี๊บด้วยใช่ไหมอ่ะ
น้ำมะขามป่นใช่ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บแต่ถ้าคนชอบกินหวานแหลมก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้
น้ำตาลทราย ค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องคนให้เหนียวใช่ไหม
ใช่อ้าวน้าพวงชิมชอบรสไหน
ผมชอบรถเก๋งครับรถเก๋ง
นั่นไงนั่นไง
ว่าแล้ว
ไอ้นี่มันยังไม่ขึ้นยี่ห้อนะ
มาไหม
หวานอย่าง
แซงกันมา มันก็แซงกันมานะ แต่ไม่รู้อะไรมาบ้าง
สามรสจริงๆสามรสจริง มีหวานมี
แม่มายัง
มันหวานอย่างเดียวเลยอ่ะมันหวาน
เปรี้ยว
ขอน้ำตาลนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันเปรี้ยวน้ำเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมวิธีย่าใส่อุ้งอุ้งต้องเหี่ยวเท่านั้นไม่งั้นกะไม่ถูก
ตวงมาแล้ว
ตวงแล้ว
คอโบราณชิมได้
คอโบราณชิมคอโบราณชิม
โอ้โห
<laughs> บอกคอโบราณ
เขาก็ว่าผมแก่สิครับแม่
ต้องเชิญ จะทำหมี่กรอบนี้ต้องเชิญคอโบราณมาเท่านั้น
เปล่า
เป็นไงฮะ
สอยไม่ถึงเลยเนี่ย
ทำไมครับ
สุดยอด
โอ้โห
ฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
อร่อยแล้วนะ
นั่นไง
แบบ
เอาไอ้นั่นบี้ใส่ไปผัด
ชิมแล้ว
อ่ะ
เลย
ชิมแล้วฟินเลยอ่ะ
กุ้งใส่มา
ประเดี๋ยวเขาใส่
ฟินเลยอ่ะ
อันนี้คือตอนเอากุ้งใส่ต้องคนด้วยใช่ป่ะครับเนี่ย
ใช่ คนให้มันเข้าที่อ่ะเอากุ้งใส่
บี้ไหมคะแม่
ต้องบี้ด้วย
บี้ไม่ต้อง
บี้ไหม
ไม่ต้อง
บี้อ่ะ
ไม่
บี้ด้วยเหรอ
โกย
อ๋อไม่
ต้องบี้ไม่
ใส่
ต้องบี้
ต้องบี้
ไปเลย
ใส่แค่คนเลยนะ
เออ
ค่ะ
และไอ้ที่สีแดงๆอะทำไมเขาใส่อะไรอ่ะ
ใช่ เขา
อ๋อเขาใส่ซอสใช่ไหม
ถ้าคนชอบเอาไหมเอาไหม
ฮะก็แล้วแต่ผมเห็นเขาสีแดงๆอ่ะ
มันคือซอสอะไรครับย่าอันเดียวกับเย็นตาโฟป่ะเหมือนกันไหม
ใช่ชอบ
อ๋อเหมือน
ซอส
เย็นตาโฟ
กันเลยเหรอ
เย็นตาโฟนั่นเอง
ก็ได้ อย่าเพิ่งคนสิให้น้ำมันอยู่
เดี๋ยวเพิ่งคน
เมื่อกี้ย่าบอกให้คน
เฉยกัน ไม่ใช่
เอาละ
เนี่ย
เฮ้ยอย่าให้โมโห
ก็จะใส่ไอ้นี่ก็
สงสัยย่ากับหลานทะเลาะกันนะครับ
ครับ
ไอ้เนี่ยมันเค็ม
ครับ
อ๋อ
ใส่เยอะไม่ได้ถ้าจะใส่เมื่อกี้ตอนน้ำเยอะๆแล้วค่อยใส่นี่ทีหลัง
อ๋อ
อ่า
ก็จะดี
อ๋อ
อ้าวคนไปเร็วๆ
เอาคน ตอนที่คนเร็วนะ
ตอนนี้เคยแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้อยู่
เอาคนเร็วๆสิเดี๋ยวมันนิ่มหมด
อันนี้ใส่เส้นเพิ่มเหรอครับ
ใส่ไปเลย ยังแฉะอยู่เลย
เละเทะดีเนาะหมี่กรอบเนี่ย
มัน
คือลูกมือ
ผัด
จับให้
ฮะมีลูกมือธรรมดาคุณย่าเขาทำ
ผัดพวกนี้มันต้องกระทะใหญ่ๆย่าใส่
อาหารเก่งแต่นี่
อะไรคะแม่
กระเทียมดองกระเทียมดอง
อ๋อกระเทียมดอง
ทำไมมาใส่ทีหลังเหรอคะ
หอมหอม
อ๋อ
เปล่าย่าลืม
ลืมใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เขาไว้แต่งหน้าแต่เราจะไม่แต่งหน้าไงอ่ะแล้วชิมหรือยังอะลูก
โอ้ ยังค่ะ
ยังครับ
อุ๊ยอุ๊ย
ก็ชิมสิ
ตรงนี้ยังไม่เข้า
นี่ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะกรอบ
น้าพวงน้าพวงลองชิมไหมคะน้าพวง
ครับ
น้องพวงลองชิมดู จาฟารี
เขาให้น้าพวง
ครับ
น้าพวงนี่ดูจะไม่จะออกตัวอะไร
โอ้โหอร่อยจังเลย
ยังครับ
ยังค่ะน้าพวง
โอเคครับ
โอเคแล้วค่ะแม่
สุดยอด
ก็เอากุ้งใส่ลงไป
ค่ะ นี่ใส่กุ้งดูดี
สามคน เล่นกันเข้าไป
เล่นกันเข้าไป
โอเคแล้วไหมครับ
แล้วจับใส่นี้เลยเหรอใช่ไหม
ยาก
นั่นแหละตักใส่กระมังนั่น
ครับ
นี่
ใส่กะละมังแล้วกินจากกะละมังเหรอคะแม่คะ
ไม่แล้วเดี๋ยวก็ใส่จานที่กุ้งก็
ทำเป็นทางกบไปแล้ว
กระมังที่นี่ใสดีเนาะ
จัดการไปสิ
ที่เหลือในกระทะเอาข้าวเปล่าใส่แล้วคลุกดีๆไหม
แม่แล้วอันนี้ยังไงอะ
ไข่ฝอยไข่ฟูอะไว้แต่ง
ไข่ฝอย
ไข่ฝอยก็คือไข่
หน้า
ขอบ้าง
เจียวเราแต่ก็ว่าเขา
ใส่น้ำมันเยอะๆ
ทอด แม่
เดี๋ยวทำให้นะ
หน้าตาสวยนะครับโอ้
สวยแต่กำเนิด
สวยแต่กำเนิด
โอเค
โอ้โห
นี่ค่ะนี่ของน้าพวงค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะน้าพวง
ช้อนส้อมมาลูกช้อนส้อม
ช้อนส้อมพี่เอิร์ธค่ะ
นี่เป็นเมนูกี่หมอบ
เฮ้ย
มีกรอบ
มีกรอบค่ะมีกรอบ
มีเมนูหมี่กรอบ
ขออนุญาตนะคะน้าพวง
ตามสบายครับ อย่างนี้ยังปกติผมมุมมามกว่านี้ครับ
เหรอคะ
อยู่บ้าน
เป็นไงคะ
นี่
ขออนุญาตนะครับ
ลองชิมในนู้นก็ได้
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้าพวง
โอ้โห คุณแม่ทำกับข้าวเก่งอ่ะอร่อยมาก
นี่ถ้าไม่เอาเขาโมโหนะคะ
เหรอ
โมโหนะคะโอเคแก้ว
โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณทั้งสามน้าเลยครับน้าโย่ง
ครับ
น้าพวงแล้วก็น้านงขอบคุณมากเลยครับ
น้าพวง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
ค่ะ
เมืองไทยประกันชีวิต
กูลิโก
โออิชิกรีนที
ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
ก๊าซหุงต้มปตท.
ธนาคารกสิกรไทย
แบรนด์รังนกแท้
Suzuki Way of Life
ดัชมิล 4 in 1
โรซ่า
เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตาจินเจน
ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
และขอบคุณเสื้อผ้ากุ้งจาก Mark and Spencer ค่ะแล้วก็เครื่องประดับจากนุเอ็นนกค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แสงแรกแห่งศรัทธา สู่คนไทยทั้งประเทศ จอใจแสงแรก ห้ามพลาดจอใจตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้
ตอนที่เราเล่นลิเกด้วยกันเนี่ยเคยเป็นลิเกเหมือนกัน
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ตอนหายไปนี่มันเป็นรอจังหวะหรือเปล่าไง
ไม่นึกไม่ออก ลองสิ ลองเล่าย้อน ว่าเมื่อก่อนเราทำอะไร กัน
ลองดิลองต่อ
เฮ้ยไม่เชื่อกันลองอ่ะ